มันลอยไม่ลูก
อืม
จั่งใดพ่อ
หกแปด
ฮะ
ฮะ
หกแปด
ฝันบ่ฝันว่าจังไดคือได้หกแปด
ฝันว่าปูมาหามาบอกเลข
โอ้พ่อบอก
หกแปด
หกแปดตัวเดียวโคโลออกแค่วะ
โอเควันที่อยากได้จักรยาน
ฮะ
ฮะ
อยากได้จักรยาน
จักรยานห้างแล้วบ่คันเก่า
ห่างดอก
ห้างแล้ว
ร้านไปไม่ได้แล้ว
ขี่บ่ได้แล้ว
แม่
สิเอาไม่แล้ว
แม่
ให้มันออกเด้อหกแปด
ไปไม่ออกเลย
เพิ่นจมให้แม่บายสีจมให้ย่า
ครับขอกราบ ฮะ
ตั้งแต่ไปหาปู่เฒ่า
โอ้
เออ
เป็นหยังคือเปลี่ยนหลายสุดแท้
อือ
บ่สวยพี่บ่มัก
โอ้
อืม
มื้อนี้บ่ค่ะ
แม่นครับ เพิ่นอยากไปหาปู่ไปร่ำถวาย
อา
ปู่เฒ่าก็ดีใจ
อื
ดีใจ เห็นหลานน้อยไปครับ
ม ไป
ปู่
อืม
ลำไสค่ะมื้อนี้
คำบ้าน อ่า บ้านสะแบงครับ
โอ
โอ
ปู่เชียง้งาม้นะครับปู่หอคำเฮาปู่
ค่ะ
ครับผม
ปู่หอ
หมื่น
อ
คำ
ครับ
ืม
มื้อนี้วันพระอันแอดมินลงจากรถบ่ทันได้อันขาแตะพื้นอยู่แล่นน่ะน้องพีมได้เลขแล้วว่าซั่น
เออ
ครับ
อันผู้ใดก็มาบอกย้ำอีกแหน่
หกแปด
ผู้ใด
หกแปด
ฝันบ่
เนี่ย
ฝันเมื่อคืนบ่
อืม
ฝันมาไหนลูก
คืนฝันว่าปู่ดำมาบอกเลย
ตัวใด
หกแปด
หกแปด
หกแปดน่ะยังเว้าคือเก่าอยู่เด้หกแปดเป็นเท่าใดกว่า
สิบเก้า
หกแปดสิบเก้า
หกแปดสิบเก้า
<laughs> หกแปดสิบเก้า
เออ
เอาเอาพี่น้อง
หกแปดสิบเก้า
ได้สิบ
พิจารณาได้ครับเด้อ
หกกับแปดเป็นสิบเก้าพี่น้องแล้วว่ะ
อืม
เพิ่นบอกพ่อน้องพีมไปค่ะตัวนี้
เออ เออ
บอกตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกัน
หกแปดสิบเก้านี่แหละครับ
แม่นครับพ่อหลวงพี่มก็ได้ลอตเตอรี่มาสี่ใบ
อืม
ว้ายงวดนี้รวยเด้จัน
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งสาธุเด้อตัวหน้าปูหน้ายาครับ
เออ ๆ
ในมื้อนี้เป็นมื้อดี ได้อัญเชิญปู่ดำมา ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งสิสร้างหอระฆังครับพี่น้อง
ค่ะ โอ้อยู่นี่เลยบ่ค่ะหรืออยู่วัด
อยู่วัดครับอยู่วัดบ้านเฮา
โอ้ สาธุสาธุ
อันนี้ปู่ดำ
แม่นครับนี่เชิญมาครับ
เพิ่งเพิ่งมาวันนี้เหรอครับ
แม่นครับ
อ๋อไหนไปชมหน่อยครับน้องพ่อ
โอ้ใส่ขอเบิ่งแหน่ค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
น้องพีมพา
บาดนี้
นี่ครับนี่ครับ
ไปชมหน่อย
เป็นคุณแม่ใจดี
อ่ะขออนุญาต
ป๊าด
ต่างประเทศนะครับ เพิ่นได้ลั่นวาจาว่า ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดบ่สร้างแม่สิสร้าง เพิ่นได้มีโชคมีลาภอ่าที่ว่าเพิ่นกลับมาจากต่างประเทศ
อืม
อา ครับผม
เพิ่นได้ก็บ่หลายดอกได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ลอตเตอรี่ก็บ่รู้ว่าจักใบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยอนุโมทนาบุญนำ
โอ
ให้ไปอัญเชิญ้มามื้อนี้นะครับ เป็นมื้อดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เพิ่น
ครับ คุณแม่แหม่มอยู่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
โอ
โอ้ เอา สาธุนะครับเนาะสาธุกับคุณแม่แหม่ม
้สาธุสาธุ
ครับ
นะครับ
ครับผมผมก็อนุโมทนาบุญนะครับผม
โอ้ ปู่ดำเนาะค่ะ
ครับผม
พญานาคองค์สีดำเนาะค่ะ งามงามค่ะท่านผู้ชมมามื้อนี้นะคะ
อืม
พ่อ
สดสดร้อนๆครับ
พ่อจะเอาขนมปังแรงที่ใส่
แสดงว่ามาช่วงบ่ายๆนี่แม่นบ่ค่ะ
อยู่ในตู้เย็น
เพราะว่ามื้อเช้านี้เพิ่นกำลังไปอยู่มื้อเช้านี้แอดก็เลย
แต่ว่าเดี๋ยวมีช็อตเด็ดครับมื้อ
บ่ได้เข้ามามื้อเช้า
ฮะช็อตเด็ดแบบ
นี้
อือ
ไหนครับพ่อน้องพีม
เอ่อมื้อนี้ ก่อนที่ว่าสิอัญเชิญเพิ่นขึ้นรถ
ครับ
กลับมาวังปู่วังย่าเฮา
อ่า
ค่ะ
ผมบอกอยู่ในใจว่า ขอให้ให้ปู่นิมิตให้เห็นย่านิมิตให้เห็น ปู่ดำนิมิตให้เห็น ให้เป็นคือยังรถที่ว่าเพิ่นพาไปอัญเชิญมาแต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับเดี๋ยวดีพาไปเบิ่งช็อตสุดท้าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
รถ รถคันนี้ไปเชิญมา
แมนครับ
รถ รถรถ
อืม โอ้ รถ
เจ็ดหนึ่งห้าแต่ว่าเพิ่นให้เห็นแค่สองตัว
อืม
นะครับ
เห็นอยู่ไสค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้แอดมินเอาตอนนี้เลยป่ะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เอาตอนนี้ล่ะค่ะตั้งกล้องเลยดินี่
เอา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 ครับเอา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 
ครับ
น้องพีมลงรถมา <laughs> ก็สิได้ตั้งกล้องบ่ทันได้นั่งอยู่
อืม ตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยครับ
แต่ก่อนตะกี้อยู่หม่องนี้บ่มีตัวเลขนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่ะครับ เบิ่งดีๆนะครับเด้อนี่ครับ
เอาเห็นนะครับนะ เดี๋ยวนะครับ
หลังจากเอ่อย่าใบสีมาแม่ใบสีก็ล่อแอดมินแน่นะฮะ
โอ้
อันนี้แม่นบ่แม่นนั่นพ่อน้องพีมก็บ่รู้เด้อ
เลขหนึ่งงามงาม
ตัวไหนครับนะ
ต้องพิจารณาเบิ่งแต่ส่วน
เห็นแต่หนึ่งศูนย์นะครับนะ
หนึ่งเจ็ดนั่นแหล้ว
หนึ่งเจ็ดแล้วครับ
อืม
แต่ส่วนตัวน้องพ่อน้องพีมนี่เห็นนี่เป็นสิบห้ากับเจ็ดห้าเนาะ
ตรงทะเบียนรถ เจ็ดห้าบ่ค่ะก็สิบห้า
ครับผม ครับผมมันจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้เป็นเลขเจ็ดก็ได้นี่แต่เลข
อืม
อืม
ห้านี่ชัดเจนครับ
อื
โอ้
ม
นี่ครับ
สิบห้ากับเจ็ดห้า
อ่าลองซูมเข้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม
ครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
เอฟซี ทุกท่านครับญาติธรรม
สิบห้ากับเจ็ดห้า
ครับ
แต่ว่าเลขหนึ่งนี่ชัดอยู่
นะฮะ
เบิ่งดูพี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะ
นี่ ครับผม
น้องพีมวิ่งมาบอก
หนึ่งเก้ากับหยังขอหกแปดเพิ่นเน้นหกแปดบ่แม่นหกแปดสิบเก้า
หกแปดหนึ่งเก้า หกแปดสิบเก้า
เดี๋ยวหกแปดเพิ่นเพิ่นบอกบ่อยครับ
หกแปดกับสิบเก้า
หกแปดกับสิบเก้า
อืม
แม่นครับ
อีหลีบ่ค่ะน้องพีมนั่นหกแปดสิบ
ฮะ
หกแปดสิบ
เก้า
พูดอีกแล้ว
เก้าแล้วว่ะ
นั่นเห็นบ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้จักรยานพ่วงครับ
แต่ไหนลูก จักรยานพ่วง
เออ
ถ้ามีโชคมีลาภนี่ซื้อให้เลยครับ
อ
หกืแปดเท่าใดก็หกแปดสิบเก้า
ม หกแปดสิบเก้า
หกแปดสิบเก้าแล้วว่ะ
เอา
สูตรคูณในเนาะหกแปดสิบเก้าบาทนี้พี่น้อง
แล้วทะเบียนรถทะเบียนอะไรครับ
เป็นหกแปดก็เป็นสิบเก้า
เจ็ดหนึ่งห้าครับ
ทะเบียนรถเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เอ้า
หนึ่งห้า
ห้า
มันตรงกับอันนี้เลยนะครับเนี่ย
แมนครับ
ทะเบียนรถโกเฮงก็เจ็ดหนึ่งห้า
โอ้ผู้พาไปขนพญานาค
แมนครับ
อืมทะเบียนรถ
ปู่องค์ดำเนาะค่ะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้านะครับเนาะ
อืมนี่ค่ะ
ครับ พอน้องพีมส่องต้นมะขามก็หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งห้าตรงกันกับ
ใช่ไหมครับ
เจ็ดห้ากับหนึ่งห้าครับ
ทะเบียนรถ
เจ็ดห้ากับหนึ่งห้า
โอ้เจ็ดห้ากับหนึ่งห้าค่ะ
แต่เจ็ดหนึ่งห้านี่เป็นป้ายทะเบียนรถนะครับ
อืม
ครับผม อืม ครับ โอ้พญานาค
ตรงกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผมก็อันนั้นก็เป็นที่ว่าบังเอิญก็บ่เชิงครับลองพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
แม่นบ่แม่นนั่นพ่อน้องพีมก็บ่รู้เนาะ
แต่ว่าก็เลขหนึ่งชัดๆค่ะว่างั้นนี่เลขหนึ่งชัดแห้งแต่
อืม
แต่ก่อนแต่กี้เนี่ยมันก็บ่เคยมีปรากฏการณ์อยู่หม้องนั้นนะครับเนาะ
ว่า อื มค่ะ
ครับ
แต่ว่าน้องพีมบอกชัดเจนเลยมื้อนี้เว้าเบิดมื้อเลยบ่ค่ะ
แม่นครับเพิ่นอันเพิ่นน่ะไปจมอยู่หม้องทางไปอยากไปร่ำหาปู่เพิ่นว่าอ้อย่าคือใส่ชุดนั้นดูแท้ชุดนั้นบ่งามชุดนี้บ่งามอยู่หั่น
เออ เออ
อืม
เท่าเดี๋ยวนี้ครับ
เท่าเดียวนี่
แม่นครับ
แต่ว่าหกแปดสิบเก้าเพิ่นว่า
หกแปดสิบเก้าแล้วว่ะ
เพิ่นว่าหกแปดแล้วพ่อน้องพีมก็เลยอั่นขออนุญาตแค่ข้างนี้เด้อ
แม่น
อ่า
<laughs> ทกเอาได้สี่ใบครับ
ทกเอาได้สี่ใบเห็นบ่
ครับผม
โอ้
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งสร้างหอละครั้งอีกดีครับ
หกแปดเป็นสิบเก้าแล้วว่ะ
โอ้
หกแปดสิบเก้า
พี่น้อง
เออเอาขนมมาได้แล้ว
ขนมไม่ได้แล้วหกแปดสิบเก้าใช่ไหมลูก
หกแปดเป็นสิบเก้าเพิ่นว่า
อืมเอา
ก็แสดงว่าหกแปดก็สิบเก้า
ครับ
หกแปดกับหนึ่งเก้า
ครับกับแนวทางของน้องพีมตั้งกล้องแทบไม่ทัน
แดนลัดเลยเด้แดนลัด
ครับผม
ครับ
เลย
เอฟ ซี ทางเบิกทรัพย์ก็ถามหาอยู่ครับ
หยุดก่อน
โอ
เออ้
ยบ่เห็นมาจากเทียว่าซั่น
พุ่นไปพุ่นเมื่อแล้วบ่ค่ะ
โอ้ย
กะคุณแม่บาสีก็เพิ่งกลับบางใดนี่ครับ
มาอยู่เบอร์แปด
ครับ
เพิ่นจุดธูปได้
แปด
อ่า
อ่าสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สิเป็นสองศูนย์หกก็ได้ครับ มันเลขเลขหกก็กึ่งกึ่งกลางกลาง
อืม
จุดถูกผู้ใดก็ค่ะจุด
ครับเอฟ ซีเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ทักอยู่เพิ่นถ่ายรูปเอานำยายเฒ่าน้อยนี่
ครับ
ผู้ใดจุดถูกวะค่ะ
นี่ครับน้องพีมครับเพิ่นไปร่ำถวายปู่เพิ่นอยากไปหาปู่ใหญ่
อ่า
โอ้ ได้ตัวใดค่ะเลขถูก
สองศูนย์ห้ากึ่งสองศูนย์หกครับ
พ่อคะจะกินอีก
อืมมันบ่ชัดบ่
อย่ากึ่ง
ฮะ
ค่ะ
ด้วยล่ะ
ลักษณะเลขเลขห้ามันสิเป็นหกก็บ่เป็นสิเป็นห้าก็บ่เป็นครับกึ่งกึ่งกลางกลางลองให้พิจารณาเบิ่งให้นึกภาพเบิ่งครับ
อ่า
เออ
แสดงว่าเลขมันขาดแมันบ่ตัวสุดท้าย
เลขมันขาดก็คือมันไม่เต็ม
มันบ่เต็ม
แม่นครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
แต่สองศูนย์นี่เต็มเต็มใช่ไหมครับ
แม่นครับ
สองศูนย์เต็มเต็ม
อืม
ครับผม ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ผู้ลางคนก็ว่าหกผู้ลางคนก็ว่าห้า
โอ
โอ้เอฟ
คันเลข
้
ซีเบิกทรัพย์หลายเด้อครับมื้อเช้านี้ไป
คันเลขขาด
ครับผม
โอ
คันเลขขาด
โอ้ย
้ยคักแน่
นั่น
เสียดายเสียดายเสียดายครับไปก็
อีหลี แต่ว่าปู่เพิ่นว่าไทยอ่า
ถ่ายทำไม่ได้เนาะเสียดายเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าอ่าหลัก
ก็ถามแม่น้องพีมอยู่เออ
แต่ว่าคนหลายครับโอ้ญาติธรร้มหลายญาติพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาลูกเต้าเหล่าหลานหลาย
โอ ครับ ถ้า ครับผมเสียดายเสียดายครับว่าโอกาสหน้าโอกาสหน้าถ้าเกิดผู้ใหญ่ใจดีเขาให้ถ่ายนะครับเนาะ
ครับผม ครับครับ
ครับอ่ะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางของน้องพีมนะครับตั้งกล้องแทบไม่ทันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะได้น้องพีมมาบอกหกแปด
ที่เอาใบสี
หนึ่งเก้านะครับส่วนรถที่ขนพญานาคนะครับพญานาคองค์ดำนะฮะองค์ดำแสนสิริเรานะครับเนาะ
เมื่อไหร่กับภาพไปทางทางวันพี่โบหรือว่าสิแวะไปเล่น
ครับ ก็เป็นเจ็ดหนึ่งห้านะครับผมส่วนเลขต้นมะขามพ่อน้องพีมนะฮะขอโชคนะครับผม
ป้า
เป็นเจ็ดห้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านะครับพ่อแม่พี่น้อง
อันถ้าถ้าถ้ามื้อแลงฝนตกโทรหาได้บ่นี่
นี่ครับ นี่นะครับถ้าชอบแนวทางนะครับของพ่อน้องพีมก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะกับน้องพีมนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับทางช่องก็
บ่อีก อ๋อ โทร อีก
เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ